ครับงานตอนที่เราประกอบเนี่ยเราจะต้องตรวจสอบนะครับว่า นี่คือ
เอาห้าบ่
กิ๊บ
มีเราสันเหรอกับไฟ
ล็อก กดเข้าไปนะครับทดสอบดู
ต่อห้าแบบพี่ อันนี้เราสันกับไฟ
เข้าไปนะครับก็คือล็อก นี่ก็คือ evaporator ของ Honda City รถรุ่นนี้นะครับ
ล้างมือแล้ว
ได้
ใหญ่กู
ไหมครับ ใส่อีกครับ
ตัดแล้วยูทูบตัดแล้วยูทูบ
ได้เบิดได้ไปแล้ว
ใส่หมดเลยครับ
ได้กินมาเรือหรอก
นี่
กูข้ามถือแล้ว
ใส่หมด
กูแล้วลากมือกูแล้ว
บางรุ่นเป็นสกรูนะครับสกรูล็อก หลังจากนั้นนะครับมีสกรูอยู่3ตัว
เดือดร้อนแล้ว
เมื่อเราประกอบ
ในตรงนี้ก็
EVA เข้ากับตู้ตัวนี้แล้วนะครับ ตู้แอร์แล้วก็ จะทำการประกอบเข้าไปที่ตัวรถนะครับ แต่นะครับรถรุ่นนี้ก็จะใส่ blower ก่อนประกอบ blower ให้หน่อยครับ ประกอบ blower ครับ blower
สี่หันเนี่ยก็ได้ครับผมประกอบเนี่ย
มีบ่าอยู่ครับแล้วก็จะมีท่อ
โอ้ย
ระบาย ไอเย็นนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มอเตอร์มันร้อนนะเพราะว่าเวลาเราเปิดระบบปรับอากาศมันจะทำงานตลอดพัดลม blower ที่ว่าทำงานหนัก ใส่ blower ก่อนครับท่อใส่ทีหลัง
มันอยู่ไล่ใดนะครับ เขานี่
จังตัดต่อเลย
เอาหนอดอยู่เซระบาด
ต่อตัดหัวก่อน
ตัวแก้วว่าไว้ดิ
ตัดหัวเกิดเลย
เอาหนอดบ่มีอ่ะ
นอนมาใส่นอนไปละ
ลงแล้วบนหรอ
เลย ดู
แค่
จาก
มีตัวเดียวอ่ะ เอา
ตัวผู้ใช่ไหมดูหน่อย
จานนอนจะใส่เงียนครับ
ไหน
ดูโลกจักร
เอ้า มันอยู่อย่างนี้บ่
ใช่หรอครับมันอยู่ใส่เหรอครับผมก็บ่รู้นะ
ลูกยางอยู่ไหน
เอา ไม่เนี่ยผักไม่เนี่ย
ใส่ลูกยางให้ด้วย
ใช่เลยครับใช่นี่ครับ
แล้ว ไม่ใช่น็อตตัวนั้นด้วย
เก็บรอเลยเก็บ
น็อตเบอร์อะไร
ถ่ายคลิปไปสิแล้วเราจะลงเฟซเรา
ครับ บน ประกอบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวให้พวกเราเอา blower นะครับไปประกอบข้างใน
บอกข้างในเจียมผม
นี่ ลูกบล็อกเบอร์8ครับ ลูกบล็อกเบอร์8
เปิดแผลมา
ใช้ ต่อไขควงให้หน่อยสีสอน ไอ้ด้ามไขควง เบอร์8
อยากจะกี่ลังรถ
เข้าไปเลย
เป็นตากล้อง ว่าเป็นยังไงครับ
นี่ไงเบอร์8ใช่ไหม
ครับ
หมุนเข้าเลยครับ เข้าไปเลย
เอาแล้วก่อน เอาก่อนเอาก่อน บุญกฐินพี่
ลัก
จากเลยโอ้ย
โอ้
ษณะการทำงานของ พัดลม blower ก็จะเป่าผ่านที่ความเย็นนะครับเป่าฝั่งนี้ เป่าผ่านที่ความเย็น Evaporator ทำหน้าที่ดูดซับความร้อนแฝงภายในห้องโดยสาร
แดงปวด
นะครับโดยอาศัยพัดลม blower เป่าผ่านที่ความเย็นเป่า ดูดเอาอากาศภายในห้องโดยสารครับเอาความร้อนดูดอากาศที่ร้อนๆอยู่ในห้องโดยสารเป่าผ่านครีบความเย็น นะเมื่อผ่านครีบความเย็นออกมามันก็จะเป็นลมเย็นใช่ไหมครับนะลักษณะเขาเรียกว่าการดูดซับความร้อนแฝงภายในห้องโดยสารนะครับเมื่อความร้อนถูกความเย็นกลายเป็นหยดน้ำตกลงในใต้ท้องรถตกลงเนี่ยตรงนี้นะครับ
ย้อยครับย้อย
มันก็จะน้ำก็จะไหลลงตรงนี้นะครับตกลงใต้ท้องรถนี่หลักการง่ายๆครับโอเค ปิดแม่ก่อน
โดนแล้ว